งานเปิดตัว iPhone 15 จะจัดขึ้นในรูปแบบไฮบริดด้วยวิดีโอที่ถ่ายทำไว้ล่วงหน้า ชิป A17 Bionic สำหรับ iPhone 15 Pro ประกอบด้วย CPU 6 core บวก GPU 6 core Nomad เปิดตัวสาย Apple Watch แบบ Sport Band รุ่น Glow in the Dark เรืองแสงในที่มืด สรุปฟีเจอร์ที่พบใน iOS 7 Beta 5 ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ หลังจากมาร์ค กอร์แมนนักข่าวจากบลูมเบิร์กได้ออกมาฟันธงว่า iPhone 15 Series ทั้ง 4 รุ่นจะได้รับการเปิดตัวในวันที่ 12 กันยายนนี้ ล่าสุดได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า งานดังกล่าวจะจัดขึ้นในรูปแบบไฮบริดเหมือนกับปีที่แล้ว ปกติแล้ว Apple จะแนะนำ iPhone รุ่นใหม่ด้วยการสาธิตให้เห็นพร้อมกันบนเวที แต่หลังจากเกิดการระบาดของโควิด-19 เมื่อปี 2020 ทำให้ Apple เปลี่ยนวิธีการเปิดตัวเป็นรูปแบบออนไลน์ทั้งหมด ก่อนจะผ่อนปลนเป็นแบบไฮบริดในปีต่อๆมา ซึ่งหมายถึงการแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ถูกถ่ายวิดีโอไว้แล้วล่วงหน้า แต่ก็เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนและผู้ได้รับเชิญจำนวนหนึ่ง ได้เข้าไปชมวิดีโอเปิดตัวถึง Apple Park พร้อมสัมผัสเครื่องจริงก่อนใคร สำหรับงานเปิดตัว iPhone 15 Series ในปีนี้ มาร์ค กอร์แมนยังเชื่อว่าจะจัดขึ้นในรูปแบบไฮบริดเหมือนกับปีที่แล้ว นั่นคือจะมีการถ่ายวิดีโอแนะนำ iPhone รุ่นใหม่เอาไว้ล่วงหน้าสำหรับเปิดให้ชมพร้อมกันทั่วโลก โดยสื่อมวลชนและผู้ได้รับเชิญจำนวนหนึ่ง จะมีโอกาสได้รับชมวิดีโอเปิดตัวที่ Apple Park หลังจากนั้น Apple ได้เตรียมพื้นที่ไว้สำหรับจัดแสดงเครื่องจริงของ iPhone รุ่นใหม่ เพื่อให้ผู้ร่วมงานได้สัมผัสอย่างใกล้ชิด ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ชิป A17 Bionic สำหรับ iPhone 15 Pro ประกอบด้วย CPU 6 core บวก GPU 6 core iPhone 15 และ iPhone 15 Plus ถูกลือว่าจะได้รับชิป A16 Bionic ที่พบใน iPhone 14 Pro แต่ iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max จะได้รับชิปรุ่นใหม่ A17 Bionic ซึ่งถูกสร้างขึ้นโดยใช้กระบวนการขั้นสูง 3 นาโนเมตรของ TSMC ล่าสุดผู้ใช้ Twitter ได้ออกมาเปิดเผยว่าชิป A17 Bionic จะประกอบไปด้วย CPU แบบ 6 core บวก GPU แบบ 6 core ขณะที่ชิป A16 Bionic ประกอบด้วย CPU 6 core core ด้านประสิทธิภาพ 2 core บวก core ด้านประหยัดพลังงาน 4 core และ GPU แบบ 5 core แหล่งข่าวเดียวกันยังอ้างว่า CPU ของชิป A17 Bionic จะมีความเร็วสูงสุด 3.70 GHz และมาพร้อมความจำ LPDDR5 DRAM ขนาด 6 GB Nomad เปิดตัวสาย Apple Watch แบบ Sport Band รุ่น Glow in the Dark เรืองแสงในที่มืด ผู้ผลิตอุปกรณ์เสริม Nomad เปิดตัวสาย Apple Watch แบบ Sport Band รุ่น Glow in the Dark ซึ่งมีความพิเศษที่สามารถเรืองแสงได้เมื่ออยู่ในที่มืด แต่ในระหว่างวันสายนาฬิกาจะเป็นสีเขียวเรียบๆ สาย Glow in the Dark จาก Nomad ผลิตจากยาง Fluoroelastomer FKM ที่แข็งกว่าสาย Sport Band ของ Apple แต่สวมใส่สบายข้อมือกันน้ำได้ จึงสามารถสวมใส่ขณะว่ายน้ำในสระหรือทะเล รวมไปถึงป้องกันเหงื่อระหว่างออกกำลังกาย และมีช่องระบายอากาศภายในช่วยป้องกันไม่ให้สายนาฬิกาเปียกชื้นอยู่ข้างใต้ สาย Apple Watch แบบ Sport Band รุ่น Glow in the Dark จาก Nomad รองรับการใช้งานบน Apple Watch ขนาด 49 มิลลิเมตร 45 มิลลิเมตร 44 มิลลิเมตร และ 42 มิลลิเมตร วางจำหน่ายในราคา 60 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 2,190 บาท ที่มา Nomad สรุปฟีเจอร์ที่พบใน iOS 7 Beta 5 Apple ปล่อยระบบปฏิบัติการ iOS 7 เวอร์ชัน Beta 5 ออกมาให้อัปเดตแล้วสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เข้าร่วมโปรแกรมทดสอบของ Apple ซึ่งนำการเปลี่ยนแปลงรวมถึงฟีเจอร์ใหม่อย่างน้อย 7 รายการมาสู่ iPhone App Store ใน iOS 17 มีการเปลี่ยนรูปแบบตัวอักษรเล็กน้อย โดยเลือกใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดบนปุ่มต่างๆ Live Voicemail เปลี่ยนข้อความแจ้งผู้ติดต่อให้เข้าใจง่ายขึ้น จากข้อความเดิมที่สร้างความสับสนให้กับบุคคลที่โทรเข้ามา โหมด Tracking ในแอป Health ได้รับการปรับปรุงกราฟิกทั้งสีสัน และสัญลักษณ์บางส่วนที่บ่งบอกแต่ละอารมณ์ แอปรีโมทใน Control Center มีป๊อปอัพใหม่ที่แจ้งให้ผู้ใช้งานทราบเกี่ยวกับฟีเจอร์ที่มีไว้ติดตาม Siri Remote ของ Apple TV โดยใช้ iPhone แต่ดูเหมือนว่าจะยังใช้งานไม่ได้ แอป Shortcut มีการเปลี่ยนไอคอนใหม่กรณีใช้คำสั่งเกี่ยวกับ Safari ช่วยเพิ่มความชัดเจนว่าแต่ละคำสั่งต้องการให้ทำอะไร แอป Message ได้รับการปรับปรุงหน้าจอแสดงตัวอย่างการเช็คอิน เพื่อให้ผู้ใช้งานมองเห็นความแตกต่างระหว่างการแชร์ข้อมูลที่จำกัด และการแชร์ข้อมูลแบบเต็ม ขณะที่หน้าจอการตั้งค่ายังแสดงการชาร์จแบตเตอรี่ และข้อมูลการปลดล็อก iPhone ที่ส่งไปพร้อมกับตำแหน่ง พร้อมเน้นข้อความให้ผู้ใช้งานทราบว่า ข้อมูลจะถูกแชร์เฉพาะเมื่อมีการเช็คอินไม่ได้ตอบกลับเมื่อได้รับแจ้ง ล็อก Private Browsing เพิ่มความเป็นส่วนตัวมากขึ้นในการท่องเที่ยวเว็บไซต์บนแอป Safari เมื่อออกจากแอป โดยที่ยังเปิดเว็บไซต์ส่วนตัวค้างไว้ พอกลับเข้าสู่แอป Safari อีกครั้ง จะต้องมีการยืนยันตัวตนก่อน ที่มา MacRumors ร่วมไอเดียช่วยเลือกของขวัญสุดพิเศษสำหรับคุณแม่คนพิเศษ วันที่ 12 สิงหาคมใกล้จะมาถึงแล้ว หากใครกำลังมองหาของขวัญสุดพิเศษให้กับคุณแม่ เรามีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมาแนะนำ ไม่ว่าคุณแม่จะชื่นชอบการฟังเพลง รับชมความบันเทิง ดูแลสุขภาพ ปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ บันทึกความทรงจำด้วยภาพถ่ายและวิดีโอ หรือทำงานเป็น Working Woman ก็มีหลากหลายผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ทุกความสนใจมาให้เลือกสรร AirPods Pro รุ่นที่ 2 และรุ่นที่ 3 AirPods สามารถช่วยให้คุณแม่คุยโทรศัพท์ได้แบบ hands-free ร้องเพลงโปรดคลอไปด้วยกัน และผ่อนคลายแบบเงียบๆด้วยการตัดเสียงรบกวนแบบ Active บน AirPods Pro และยังมีบริการสลักข้อความฟรีบ่งบอกความเป็นคุณได้ยิ่งกว่าเดิม AirPods Pro ใหม่ รวมความมหัศจรรย์ของ AirPods เข้ากับการตัดเสียงรบกวนแบบ Active ที่ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้าสูงสุด 2 เท่า เพื่อให้คุณแม่ได้เพลิดเพลินไปกับคุณภาพเสียงที่ดียิ่งขึ้น ประสบการณ์รับฟังที่เต็มอิ่มสมจริงยิ่งขึ้น กับ Personalized Spatial Audio และคุณสมบัติสุดล้ำด้านเสียงอย่าง Adaptive Transparency AirPods รุ่นที่ 3 สร้างมาตรฐานให้กับวงการหูฟังไร้สาย โดยการยกระดับประสบการณ์ฟัง ทั้งในด้านการฟังเพลง ดูภาพยนตร์ คุยกับเพื่อนและอีกมากมาย ในดีไซน์รูปทรงโค้งมนที่มีน้ำหนักเบา พร้อมด้วยคุณสมบัติอย่าง Spatial Audio Adaptive EQ และแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้นานขึ้น AirPods Pro รุ่นที่ 2 จำหน่ายในราคา 8,990 บาท และ AirPods รุ่นที่ 3 จำหน่ายในราคา 6,790 บาท Apple Watch Series 8 และ Apple Watch SE Apple Watch คือหัวใจที่สำคัญสำหรับคุณแม่ที่อยากติดต่อกับทุกคนและทุกเรื่อง มีสุขภาพดี Active และปลอดภัยอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็น Apple Watch SE ที่มีครบทุกคุณสมบัติสำคัญของ Apple Watch ในราคาเอื้อมถึงได้ หรือ Apple Watch Series 8 ที่รองรับการวางแผนครอบครัวด้วยการติดตามค่าอุณหภูมิบนข้อมือ เพื่อคาดคะเนช่วงไข่ตกจากข้อมูลย้อนหลัง Apple Watch SE มาพร้อมคุณสมบัติอย่างการติดตามกิจกรรมตลอดวัน การติดตามการออกกำลังกาย การแจ้งเตือนอัตราการเต้นของหัวใจเร็วและช้า SOS ฉุกเฉิน การตรวจจับการล้มและการตรวจจับการชนกัน ทั้งหมดนี้ในตัวเรือนคลาสสิกที่มีให้เลือก 3 สี Apple Watch Series 8 มีครบทุกคุณสมบัติของ Apple Watch SE เสริมด้วยจอภาพ Retina แบบติดตลอด แอป ECG แอปและเซ็นเซอร์วัดออกซิเจนในเลือด การติดตามค่าอุณหภูมิให้ข้อมูลเชิงลึกด้านสุขภาพของผู้หญิงได้อย่างละเอียดยิ่งขึ้น พร้อมด้วยตัวเรือนแบบ Stainless Steel Apple Watch SE มีราคาเริ่มต้นที่ 9,900 บาท และมีให้เลือกระหว่างตัวเรือน 40 มิลลิเมตรและ 45 มิลลิเมตรในสี Midnight Starlight สีเงิน ในขณะที่ Apple Watch Series 8 ราคาเริ่มต้นที่ 15,900 บาท และมาในตัวเรือนอลูมิเนียมและ Stainless Steel 2 ขนาดระหว่าง 41 มิลลิเมตรและ 45 มิลลิเมตร ตัวเรือนอลูมิเนียมมีให้เลือกระหว่างสี Starlight สี Midnight สีเงิน และรุ่น Product Red ส่วนตัวเรือนสแตนเลสมีให้เลือกระหว่างสีเงิน สีกาไฟ และสีทอง iPhone 14 และ iPhone 14 Plus iPhone คือของขวัญที่เหมาะสมลงตัวสำหรับคุณแม่ที่อยากเก็บบันทึกความทรงจำประทับใจในคุณภาพสูงสุด ต้องการแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้นานพอสำหรับตารางเวลาที่แน่น หรืออยากได้ความอบอุ่นจากคุณสมบัติด้านความทนทาน และความสามารถด้านความปลอดภัยระดับชั้นแนวหน้าของอุตสาหกรรม iPhone 14 และ iPhone 14 Plus มาในดีไซน์ที่มีน้ำหนักเบา พร้อมด้วยกล้องที่อัปเกรดครั้งใหญ่ คุณสมบัติ SOS ฉุกเฉินผ่านดาวเทียม และการตรวจจับการชนกัน รวมถึงแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้นานตลอดวัน ในขณะที่ iPhone 14 Plus มีแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้นานที่สุดเท่าที่เคยมีมาใน iPhone ระบบกล้องคู่สุดล้ำ ถ่ายภาพที่สวยงามน่าทึ่ง และบันทึกวิดีโอคุณภาพสูงสุดในบรรดาสมาร์ทโฟน พร้อมด้วยคุณสมบัติอย่างโหมด Active ที่ให้คุณถ่ายวิดีโอได้ลื่นไหล และโหมดภาพยนตร์ในความละเอียดระดับ 4K iPhone 14 และ iPhone 14 Plus มีจำหน่ายในสี Midnight สีฟ้า สี Starlight สีม่วง สีเหลืองสดใส และรุ่น Product Red ในราคาเริ่มต้น 32,900 บาท และ 41,900 บาทตามลำดับ iPad รุ่นที่ 10 และ iPad Air เมื่อมี iPad และ iPad Air คุณแม่ก็สามารถปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน โดยยังคงติดต่อกับเพื่อนๆ และครอบครัวไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน iPad มีความสามารถอเนกประสงค์และสนุกยิ่งกว่าที่เคย อีกทั้งยังมาในสีสีสุดโดดเด่น พร้อมด้วยจอภาพ Liquid Retina ขนาด 10.9 นิ้ว ชิป A14 Bionic กล้องหน้าในแนวนอนซึ่งถือเป็นครั้งแรก 5G USB-C การรองรับ Apple Pencil รุ่นที่ 1 และ Magic Keyboard Folio แบบใหม่หมด iPad Air ถูกใจใครหลายคนด้วยดีไซน์ที่บางเบา และมีให้เลือกหลากหลายสีสันสวยงาม ทั้งสีเทา Space Gray สี Starlight สีชมพู สีม่วง และสีฟ้า นอกจากนี้ iPad Air ยังยกระดับประสิทธิภาพไปอีกขั้นด้วยชิป M1 ที่เร็วสุดขั้วเพื่อให้คุณทำงานแบบ multitask สลับไประหว่างแอปได้อย่างลื่นไหล กล้อง Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล พร้อมคุณสมบัติ Center Stage เพื่อวิดีโอคอลที่เป็นธรรมชาติยิ่งขึ้น พอร์ต USB-C ที่เร็วขึ้น 2 เท่า และ 5G ที่เร็วสุดขีดในรุ่น cellular แถมยังมีกล้องอันล้ำสมัย และใช้งานร่วมกับอุปกรณ์เสริมอย่าง Apple Pencil รุ่นที่ 2 และ Magic Keyboard ได้ ช่วยให้คุณพ่อคุณแม่สามารถขยายขีดจำกัดในการสร้างสรรค์การทำงาน และการถ่ายทอดสิ่งที่คิด iPad มีราคาเริ่มต้นที่ 17,900 บาท ส่วน iPad Air ราคาเริ่มต้น 23,900 บาท MacBook Air ที่บางลงเบาขึ้นและเร็วขึ้น คือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับคุณแม่ที่ใช้ชีวิตอยู่กับแล็ปท็อป และ MacBook Air รุ่นล่าสุดนั้นก็ได้รับการออกแบบใหม่หมดโดยใช้ชิป M2 ของ Apple เป็นขุมพลัง และมาพร้อมประสิทธิภาพที่สูงขึ้น แบตเตอรี่ที่ใช้งานได้นานสูงสุด 18 ชั่วโมง ดีไซน์ใหม่ที่บางเหลือเชื่อ จอภาพ Liquid Retina ขนาด 13.6 นิ้วที่ใหญ่ขึ้น กล้อง FaceTime HD ความละเอียด 1080p ระบบเสียง 4 ลำโพง รวมถึงการชาร์จแบบ MagSafe และมีให้เลือก4สีสวยงามได้แก่ สี Midnight สี Starlight สีเงิน และสีเทา Space Gray MacBook Air มาพร้อมชิป M2 ราคาเริ่มต้นที่ 39,900 บาท Apple TV 4K สนุกไปกับภาพยนตร์วิดีโอเกม การออกกำลังกายร่วมกันทั้งครอบครัว และอีกมากมายด้วย Apple TV 4K ซึ่งเหมาะจะมอบให้เป็นของขวัญดีๆสำหรับคุณแม่ และยังได้ประโยชน์กันทั้งบ้านด้วย Apple TV 4K คือสุดยอดขุมพลังด้านความบันเทิงที่จะนำความสามารถด้านภาพและเสียง ตลอดจนบริการของ Apple ที่ดีที่สุดมาอยู่บนหน้าจอที่ใหญ่ที่สุดในบ้าน Apple TV 4K มีราคาเริ่มต้นที่ 5,290 บาท ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิวด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ